มันคือแผนที่ 179 ประเทศตกลงร่วมกันไว้ เรียกว่ากำหนดการสำหรับศตวรรษที่ 21 การจัดระเบียบโลกใหม่ มันคือรัฐเผด็จการซึ่งกำลังถูกดำเนินการพร้อมกันทั่วโลก Agenda 21 เปิดโปงโดยคนใน มันคือแผนการของการทำระบบการควบคุม ระบบการควบคุมของที่ดินทั้งหมด น้ำทั้งหมด พืชทั้งหมด สัตว์ทั้งหมด การก่อสร้างทั้งหมด กระบวนการผลิตทั้งหมด อาหารทั้งหมด พลังงานทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมด และมนุษย์ทั้งหมดบนโลกนี้ แผนนี้ถูกยอมรับร่วมกันแล้วโดย 179 ประเทศเมื่อปี 1992 มันเป็นแผนของ UN ซึ่งเรียกว่ากำหนดการสำหรับศตวรรษที่ 21 พวกเราทั่วโลกคิดว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนมันฟังดูดีมากเลย มันน่าจะเป็นการรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ และนำไปสร้างอาหารและพลังงานสำหรับคนทุกๆคนใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่เลย มันเกี่ยวกับการย้ายคนเข้าไปในเมืองหลวงที่แออัด บังคับไม่ให้คนอยู่ในชนบท ระบบทุกอย่างต้องทำงานร่วมกันเพื่อจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ เพราะเมื่อใดที่ระบบทำงานไม่ดี เสียสมดุล ทำงานไม่สัมพันธ์กัน มันจะถูกควบคุมจากส่วนกลางไม่ได้ และเป้าหมายของ Agenda 21 คือ การมีรัฐบาลเดียวที่ควบคุมเบ็ดเสร็จจากส่วนกลาง ทุกประเทศที่ตกลงร่วมกันใน Agenda 21 จะมีแผนการในระดับประเทศของตัวเอง คนในประเทศอเมริกาไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย ถ้าเราออกไปพูดเรื่องพวกนี้ สื่อหลักจะโจมตีทันทีและเรียกพวกเราว่าพวกทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งมันไร้สาระมาก เพราะมันสมคบคิดแน่ แต่มันไม่ใช่ทฤษฎี มันคือเรื่องจริง 3 เสาหลักของ Agenda 21 ของ UN คือ เศรษฐกิจ นิเวศวิทยา ความเสมอภาค ทุกคนคิดว่าเขาเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร เรื่องความเสมอภาคทางสังคม มันคือทุกคนจะสามารถเข้าถึงน้ำสะอาด อากาศสะอาด จะไม่มีที่ดินของใครถูกใช้เป็นบ่อขยะ เพียงเพราะพวกเขาจน จริงๆแล้ว เรื่องความเสมอภาคทางสังคม มันคือการทำให้คนจำนวนมากจนลง และทำให้ประเทศที่เจริญแล้วล่มสลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นมันถูกออกแบบมาให้ล้มระบบเศรษฐกิจ มันคือรัฐเผด็จการ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นพร้อมกันตอนนี้เลยทั่วโลก สิ่งที่บริษัทใหญ่ต้องการในระบบเผด็จการนี้ คือการย้ายแรงงานไปไหนมาไหนก็ได้ โดยไม่ต้องมีพรมแดน ขนส่งสินค้าโดยไม่ต้องมีกฎข้อบังคับและลดเงินเดือนลง นั่นคือเป้าหมายและนี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากความเสมอภาคทางสังคมส่วนด้านเศรษฐกิจและนิเวศวิทยา มันคือสามวงเศรษฐกิจนิเวศวิทยาและความเสมอภาค เมื่อมาบรรจบกันตรงกลางได้ก็จะเกิดสมดุลเป็นสมดุลของชุมชนนิยม มันไม่ใช่สมดุลของความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน แต่มันเป็นสมดุลสำหรับบริษัทใหญ่เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ควบคุมและให้ผู้คนเข้ามาอยู่ในรูปแบบที่แออัด เพื่อจะได้ถูกสอดส่องและควบคุม นี่แหละคือความสมดุลสำหรับการเกิดขึ้นของรัฐเผด็จการ สื่อหลักถูกเป็นเจ้าของโดย5บริษัทยักษ์ใหญ่ คุณไม่มีทางที่จะรู้เรื่องนี้จากสื่อหลัก ฉะนั้นคุณต้องเป็นสื่อเสียเองคุณต้องศึกษาเองเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนบ้านสังคมรอบๆตัวของคุณ คุณต้องช่วยให้ลูกของคุณเข้าใจว่าพวกเขากำลังถูกล้างสมองตั้งแต่เตรียมอนุบาลไปจนถึงปริญญาโท พวกเราทุกคน มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่น นี่มันคือสังคมจริงๆที่จะต้องต่อสู้เพื่อเสรีภาพและจำไว้ว่าแม้เรากำลังทำงานเป็นกลุ่ม เรามีความเป็นตัวของตัวเองในกลุ่มนั้น และเราต้องรับผิดชอบกับตัวของเราเอง มันสำคัญมากเพราะเสรีภาพของการเป็นมนุษย์เราต้องมีเสรีภาพต่อไป เรามีความเชื่อว่าเราจะต้องชนะ แต่เราต้องรู้ตัวเสียก่อนว่ากำลังมีการต่อสู้ที่กำลังดำเนินการอยู่ และต้องบอกกับเพื่อน เพื่อนบ้านและคนที่อยู่รอบตัวให้รู้เรื่องเหล่านี้และร่วมมือกัน